ได้เนาะ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตูน
กว่าตูนจะหาเจอท่านนี้นะคะ
ค่ะ
คือคุณหมอพรณภาเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นโรงพยาบาลเปาโลโชคชัย
ค่ะสวัสดีค่ะ
4 คุณหมอตูนเมื่อกี้ตูนไปตึกนู้นใช่ไหมเพราะว่าตูนคุ้นกับทางเข้าทางนู้น
ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วตูนก็แบบคุณหมอพรณภาอยู่ไหน แล้วเขาก็บอกว่ามาให้มาตั้งตึกใหม่ตูนก็แบบทุกตึกดูใหม่ไปหมดเลยค่ะ
อ๋อ
<laughs> ตึกนี้ที่เราอยู่คือตึก
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะเป็นตึกอาคาร5ค่ะเป็นตึกใหม่ล่าสุดของโรงพยาบาลเปาโลโชคชัย4 เลย
ใหม่ของใหม่โอเค อันนี้คืออาคาร 5 คือใหม่ล่าสุดนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นให้คุณหมอพาเดินชมโรงพยาบาลเปาโลโชคชัย 4 ไปด้วยกัน จริงๆแล้วโรงพยาบาลเปิดมานานแค่ไหนล่ะคะ
โรงพยาบาลเนี่ยเริ่มเปิดดำเนินการครั้งแรกตั้งแต่มกราคมปีพ.ศ. 2513 ก็คือ 55 ปีแล้วค่ะคุณตูน
55 ปีโอเค
ค่ะตอนแรกนี่เราเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กนะคะ รองรับผู้ป่วยในได้เพียง 25 เตียง
เมื่อก่อนเหมือนแบบ
ใช่
มีตึกอยู่ตึกเดียว
ตึกเดียวใช่ค่ะแล้วก็เรามีการเติบโตขึ้นนะคะไปพร้อมกับชุมชนที่มีการขยาย
ค่ะ ค่ะ
นะคะปัจจุบันก็มีถึง 5 อาคาร นะคะแล้วก็สามารถรองรับผู้ป่วยในได้มากกว่า
ค่ะ
200 เตียงคือโรงพยาบาลดูแลทั้งประชาชนทั่วไปทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าเรายังดูแลเรื่องของผู้ประกันตนด้วยนะคะโรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
เป็นคู่สัญญากับสำนักงานประกันสังคมซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีผู้ประกันตนกว่า
ค่ะ
125,000 ราย นะคะ
ขึ้นกับโรงพยาบาลเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่อาจจะสะท้อนถึงความเชื่อมั่นของคนในชุมชนต่อโรงพยาบาลได้เป็นอย่างดีแล้วเรายังมีความภาคภูมิใจก็คือเราได้รับรางวัลสถานพยาบาลในดวงใจ
ค่ะ
จากสำนักงานประกันสังคมนะคะถึง 3 ปีติดต่อกัน
ค่ะสถานพยาบาลในดวงใจเนี่ยจะต้องดูแลผู้ประกันตนยังไงคะถึงจะได้รับรางวัลนี้
ค่ะก็คือเราต้องจัด ระบบบริการนะคะที่เอื้อประโยชน์กับผู้ประกันตน
อืม อืม
นะคะแล้วก็ต้องมีการส่งเสริมนะคะกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพให้ผู้ประกันตนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะก็คือว่าต้องให้เข้าถึงง่าย
อืม อืม เข้าถึงง่าย
ใช่ค่ะให้เข้าถึงง่ายให้ได้รับการรักษาตามมาตรฐาน
อืม
นะคะ ในเวลาที่เหมาะสมคือตอนนี้เนี่ยเรามีการขยายบริการต่างๆนะคะหลายช่องทางเนาะนอกจากการที่แบบ
อือฮึ อือฮึ
ผู้ประกันตนจะต้องเข้ามาในโรงพยาบาลนะคะเรายังมีการเปิดบริการเรื่องของตัว telemedicine
อืม
telemedicine นะคะคือผู้ประกันตนสามารถจะ เข้าถึงบริการโดยยังอยู่ที่บ้านเลยใช้บริการ
อืม
telemedicine ได้
อืมค่ะ
นะคะคุยกับแพทย์พบแพทย์
อืม
แล้วเราจัดส่งยาให้ถึงบ้าน
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้ก็
ไม่ต้องมาเลยเหรอ
ไม่ต้องมาได้ค่ะไม่ใช่เฉพาะผู้ประกันตนนะคะคือผู้รับบริการทั้งหมดของโรงพยาบาลสามารถจะใช้บริการนี้ได้
อ๋อ ค่ะ อ๋อไม่ใช่แค่ผู้ประกันตนคือยังมีสิทธิ์อื่นๆที่มาใช้ที่นี่ได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะคือโรงพยาบาลเนี่ยดูแลคนไข้ทุกสิทธิ์อยู่แล้ว
อืม อืมอืมอืม
นะคะไม่ว่าจะสิทธิ์อะไรแต่ว่าเรามีในส่วนที่ดูแลผู้ประกันตนด้วยค่ะ
อื สมมุติว่ามีผู้สูงอายุที่เขาอาจจะไม่ได้สะดวกใช้เทคโนโลยีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณหมอดูแลเขายังไงคะ
ค่ะ ค่ะก็ในกรณีถ้าไม่สะดวกที่จะเข้ามาโรงพยาบาลแต่ต้องรับบริการทางการแพทย์
อืม อืมอืม
เรามีบริการที่ชื่อว่าเปาโล at Home
อืม
อันนี้ส่งตรงบริการทางการแพทย์ไปถึงที่บ้านเลย
เอาหมอไปหา
ถูกต้องเอาพยาบาลไปหาเลย
อ๋อเหรอ คือเท่ากับว่าดูแลทุกสิทธิ์ทุกเพศทุกวัยทุกสภาวะสุขภาพ
ค่ะ ใช่ถูกต้องถูกต้องค่ะ
มีคนไหม
ไม่มีค่ะตอนนี้เชิญเลยค่ะ
อ่าโอเค ห้องเอ็กซเรย์ทั่วไป
ใช่ค่ะห้องเอ็กซเรย์ทั่วไปอันนี้เครื่องไม้เครื่องมือเราอุปกรณ์เราใหม่มาก
อ๋อ ใหม่มากขออนุญาตแซวใหม่ขนาดไหนพลาสติกบางจุดยังไม่ได้แกะเลยนะคะคือใหม่แบบใหม่เอี่ยมขาวจั๊วห้องนี้คือแบบว่าสว่างจ้ามากคุณหมอคะ โซนที่เราอยู่เนี่ยคือศูนย์อะไรเอ่ย
ค่ะ เป็นศูนย์ Wellness Center ค่ะ
Wellness โอเค
ใช่ ค่ะก็คือจากคนในปัจจุบันที่พฤติกรรมการดูแลสุขภาพเนี่ยมีการเปลี่ยน
อืม อือหือ
เมื่อก่อนนี้ต้องรอให้เจ็บป่วยแล้วเข้ามาใช่ไหมคะแต่ว่าปัจจุบัน
อืมคือถ้าไม่ใกล้ตายไม่มาหาหมอกลัวมาก
ค่ะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือว่าเข้ามาตรวจเช็คสุขภาพกันมากขึ้นมาฉีดวัคซีนมาขอคำแนะนำ
อืม
ต่างๆนะคะก็
อืมอืม
ศูนย์นี้ก็เป็นศูนย์ที่ เราภาคภูมิใจอีกศูนย์หนึ่งนะคะก็
อืม
นอกจากการตรวจสุขภาพในเชิงแบบทั่วๆไปแล้วนะคะเรายังให้บริการแบบตรวจสุขภาพแบบเชิงลึก
ค่ะ อืมอืม
ตรวจได้ถึงระดับยีน ตรวจความเสี่ยงโรคมะเร็งต่างๆความเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์
อืม อืมอืมอืม อื
นะคะแล้วก็มีการให้คำปรึกษาเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยด้วย
ม อืมก็คือว่าถ้าไม่อยากป่วยเนี่ยอยากไปถึงเบอร์ไหนที่นี่พาไปได้หมด
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์ครบที่สำคัญเครื่องมือใหม่มากนะคะใหม่แบบ ใหม่มาก <laughs> นี่ก็คือไม่ป่วยไม่ได้มา โอ
อันนี้ก็เป็น
้
เครื่อง MRI ใหม่ล่าสุดของเราค่ะไม่ได้นะคะอันนี้ถ้ามี
เข้าไปได้ไหม
อุปกรณ์ที่เป็นแบบว่าที่จะเป็นโลหะเข้าไม่ได้
อ๋อโอเคงั้นเอาหัวโผล่ไปหัวตัวไม่มีโลหะ
นะคะ โอเค ค่ะ <laughs> ค่ะ
ปกติตุนไปที่อื่นนะทางเดินเขาเล็กนิดเดียวอันนี้เราทำทางเดินไว้แบบใหญ่มาก
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ทำไมอะคะ
อันนี้ก็เราจะให้ความรู้สึกว่ามันโล่งโปร่งใช่ค่ะ
อ๋อ
และนี่ก็คือศูนย์ ICU ของเรานะคะ
อืมโอเคเราวิกฤตแล้วเราก็ไม่ได้อยากอยู่ในที่แคบๆอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้เราเข้าไปดูได้ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ เข้าไปดูได้ค่ะใหม่มากค่ะ <laughs>
อันนี้ใหม่ไหม ใหม่มากค่ะ <laughs> อ่า
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ของเรา ICU ของเราจะแยกเป็นห้องห้องเดี่ยวๆเลยนะคะก็
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้แบบว่าปกติเราจะคุ้นตาว่าเปิดไปปุ๊บก็คือเตียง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 อันนี้ก็คือ
ใช่ ใช่ค่ะ
มีเป็น unit
ใช่ค่ะ
ก็คือโซนนี้ใหม่หมดเลยตอนนี้ก็คือมี
ใช่ค่ะ
6 ICU และแยกเป็นห้องๆด้วยนะคะ แล้วคือใหม่มากอีกแล้วนะคะ เอาเป็นว่าคือคุณหมอลงทุนกับเรื่องนี้มาก
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่หน้าตาของสถานที่
ค่ะ
feel ของความรู้สึก เพดานต้องสูง ทางเดินต้องกว้าง คือคุณหมอใส่ใจในรายละเอียดมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือว่าไม่ป่วยก็มาได้
ค่ะ
มาก่อนเถอะ มาดูแลสุขภาพกันที่นี่นะคะ